สวัสดีค่ะ สวัสดี จะมาทำแกงเขียวหวานฉบับ ยู เอส เอ เขาทำกันยังไง นะคะ ง่าย อยู่ จะเป็นแกงเขียวหวานเนื้อกวางนะคะ จากในคลิปที่แล้ว เยี่ยมเพื่อน แล้วก็เพื่อนให้เนื้อกวางมา มา มาลองชิม ดูนะคะ อันนี้เป็นเนื้อกวาง ไซส์ประมาณ เขาบอก เขาบอกไซส์ประมาณหก หกสิบพาว ไซส์กำลังกินเลยค่ะ และนี่เป็นส่วนที่ดีที่สุดของ ของ ของกวางนะคะ นี่ตามที่เพื่อนบอก แล้วก็แกงเขียวหวานที่นี่ มันมี เครื่องแกงมาแล้วอะค่ะ เครื่องแกง Green curry นะคะ แล้วก็ coconut coconut milk coconut milk มันก็อยู่ใน can มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่เป็น เป็น เอ่อ หน่อไม้ มันก็มา มาเป็นกระป๋อง Made in Thailand นะ อันนี้เป็นฟักทอง ฟักทองกลมนะคะ จำชื่อไม่ได้ แต่มันเป็นกลมๆ มา บางทีมัน เขาจะขวานเป็นชิ้นๆ วางแยกชิ้น แล้วก็จะกินกับอันนี้ขนมจีนนะคะ ไร ไรนูเดิล ขนมจีนก็มีเป็นแพ็คมาเรียบร้อย ง่ายอยู่ บางคนเขาก็เจียวเครื่อง แต่ว่าไออย่างที่มันไม่ต้อง ผัดเครื่อง เอาชอบแบบนั้นอร่อยกว่า กะทิ มาลองดู อันในนี้ เป็นหัวกะทิทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย เราจะดูประมาณ ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อน ใส่ เครื่อง แกงเขียวหวาน เยอะหน่อย เนื้อมันเยอะเนื้อเยอะค่ะ ครั้งแรกที่กินไม่แน่ใจว่ามันจะคาวแค่ไหน เอาเครื่องแกง กรบ ให้แน่ใจ ในร้านอาหารไทยเขาก็ทำแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้บางคนก็ชอบ แตกมัน แต่ ส่วนตัวเนี่ยแบบตัว ตัวเองเนี่ย ไม่ไม่ชอบให้มันแตกมันไม่ชอบให้กะทิแตกมัน ร้อนขึ้นจนเดือดแล้วนะคะ ปุดๆละปุดๆละ โอเค ก็ใส่เนื้อ คือ ไม่ชอบแตกมันนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้คล้ายว่า หอม แล้วก็ คลุกคลูให้มันสุกอ่ะ ก็ใส่เนื้อ กวาง รอให้มันคลุกรอให้มัน สุกนะคะ ตอนที่หั่นนะคะมีความรู้สึกว่า นุ่มกว่าเนื้อวัว เนื้อควายนะคะแล้วก็คาวน้อยกว่าด้วย นะคะก็คิดคง ไม่ต้องเคี่ยวนาน ถ้าเราใส่หางกะทิ ก็คือเติมน้ำเติมน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ รอให้เดือดนะคะสุกทั่ว แน่ใจ กับเนื้อว่าต้องสุก แล้วก็ไม่เหนียว ก็อันนี้จะเคี่ยวไปกับ เคี่ยวไปกับ จะเคี่ยวเนื้อกับหน่อไม้ ค่ะเพราะหน่อไม้น้ำมันจะได้เข้า เนื้อหน่อไม้ โอ้ ฟักทอง แล้วก็กินกับขนมจีนนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะจะรับประทานให้ให้ให้จะ try try it นะคะจะชิมให้ดูนะคะ เนื้อกวาง เขียวหวานเนื้อกวาง แกงเขียวหวานในอเมริกา ง่ายไหมคะแล้วก็ถ้าอยากจะให้เผ็ดก็เติมเติมพริกป่น หรือว่าเอ่อพริกขี้หนูนะคะ ถ้ามีใบโหระพา ก็เขาก็มีในตลาดนะคะ บางวันนะคะ อันนี้ของที่ได้มาจากซื้อได้จากตลาดอเมริกันนะคะ ไม่ไม่ต้องไปถึงตลาดจีน อันนี้หาที่หากินได้กับกับซูเปอร์มาร์เก็ตของของอเมริกันนะคะพริกขี้หนู เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานเนื้อกวาง แล้วพรุ่งนี้จะทานให้ดูนะคะ ก็คืนนี้ เข้าเตียงก่อน พรุ่งนี้ค่อยกิน สวัสดีค่ะ